หัวละแปดเก้าพันครับ ถ้าศูนย์ก็หมื่นหก เฉพาะหัวฉีดต้นเดียวนะครับนี่ เอาเรื่องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนแล้วก็สายขุดทุกท่านครับ วันนี้พามาอยู่กับเจ้าแคท สามหนึ่งสอง ดี ตอนนี้ก็ อาการก็เจ็บหนักครับ เนื่องจากว่า หัวฉีดนี่พัง อู้ หัวฉีดพังครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้ช่างก็กำลังรักษาผู้ป่วยอยู่ครับผม เป็นแคทสามหนึ่งสอง ดี ตอนนี้เป็นกระบอกดำนะครับ พังอยู่หน้างานนะครับพี่น้อง
ก็สั่น ต้องแบนสั่น
อาการก็ สะดุดนะทุกคน เหมือนบุ๊บบุ๊บปับปับบุ๊บบุ๊บปับปับ จบเลยคลิปเร็วแท้ พังคามือจานหน่อยเลยใช่ไหม พังคามือจานหน่อยเลยไหม ฮะ อ๋อ ตอนนี้ช่างก็ กำลังลงมือประกอบ ช่างก็มาไกลครับ มาจากอุบลเลย อ่ะ คันนี้เปลี่ยนอะไรมั่งช่าง
เอ่อซ่อม
หัวฉีด
ซ่อมปั๊มโซล่าครับเปลี่ยนหัวฉีดครับ
โอ้ ปั๊มโซล่ากับ กล่องหัวฉีด เอ้ย หัวฉีด หัวฉีดพังครับ พังทั้งสี่หัวเลยเหรอ
พังก็ไม่ได้พังทั้งสี่แล้วครับ แต่เอาใหม่มาใส่แล้วก็มีเก่า
เอา อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวต่อไปมันก็ลาม
ลามไปเรื่อยๆ
นะครับ
ถ้าอยากให้อยู่แบบดีๆนี่ให้เปลี่ยนยกชุดเลยนะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนทีเดียวสี่หัวเนาะ
ครับ
แต่ค่อนข้างว่าได้ข่าวมานี่หัวฉีดแคทนี่ค่อนข้างแพงมาก <laughs> ช่างหัวฉีดนี่ หัวฉีดหัวเท่าไหร่
ผมอ่าสั่ง มาก็หัวละเก้าพันครับผม
หัวเดียวนะ
ครับ
อู้
หัว มันมีเกรดหลายเกรดหลายโรงงานครับผม
อ๋อ ถ้าถ้าของศูนย์ล่ะ
ของศูนย์ก็หมื่นหมื่นหก
หัวละหมื่นหกถ้าเบิกศูนย์ อู้ไม่ธรรมดาด้วยนี่
เหลือสิบสองครับ
โอ้
สิบสอง
หนึ่งสองสามคูณดูครับ ถ้าเบิกจากศูนย์ก็หมื่นหก คูณสี่
นี่
โอ้หนักเอาเรื่องอะ หลักๆที่หัวฉีดพังนี่เกิดจากสาเหตุอะไรช่าง
อืมหนึ่ง น้ำมันสกปรก
น้ำมันสกปรก
อืมกองไม่เคยไม่ได้เปลี่ยนตามระยะ
อ๋อแบบว่ากรองน้ำมันโซล่าอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้าอยากให้ดีนี่ก็ต้องเปลี่ยนระยะทุกๆกี่ชั่วโมงครับ
เปลี่ยนกอง
เปลี่ยน
ทุกห้าร้อยชั่วโมง
ทุกห้าร้อยชั่วโมง
ครับใช้ต้องใช้กองของแท้
อ๋อต้องของแท้เบิกศูนย์อย่างเดียว
ใช่ครับ
นี่นะครับสำหรับแคทนะ ถ้าอยากให้แบบหัวฉีดอยู่นานๆหรือว่าระบบเครื่องระบบอะไรอยู่นานๆช่างแนะนำว่าให้เปลี่ยนทุกๆห้าร้อยชั่วโมงครับแต่เราก็ไม่รู้อีกว่าน้ำมันเขาเป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับ
ว่าจะสกปรกหรือไม่สกปรกครับอันนี้เราก็ไม่สามารถการันตีได้ นี่แหละครับถ้าไม่ขยันเปลี่ยนก็จะเป็นแบบนี้แหละ
เอาตัวไหน
นี่ช่างเดิน แบบทุกจังหวัดเลยไหม ซ่อมทุกจังหวัดเลยไหม
ใช่ครับ
ไปทุกจังหวัดนะครับแต่ช่างก็อยู่ที่อุบลใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
เบอร์โทรช่างอะไรอะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งครับผม
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ก็สำหรับซ่อมแคทโดยเฉพาะ
ครับ
สามารถโทรหาช่างชื่อชื่ออะไรครับ
ช่างเทียมครับผม
ช่างเทียม
ครับ
สามารถโทรหาช่างเทียมได้นะครับผม ใครที่มีแคทนะทุกคน
ของใส่ได้ปะ อืมเอาขึ้นมาเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พาไปดูหัวหัวฉีดครับ หัวละแปด หัวหัวเท่าไหร่นะ ลืมแล้ว
หัวละเก้าพัน
หัวละเก้าพันไปไหนแล้วอยู่
เนี่ยเอฟเซอร์นั้นจะเมาเทียมโฮ
นี่นะครับ นี่นี่ หัวละแปดเก้าพันครับถ้าว่าศูนย์ก็หมื่นหก
เมาบ้างเลย
เฉพาะหัวฉีดต้นเดียวนะครับนี่
ถ้าใส่
เอาเรื่องครับพี่น้องนี่
หกสิบเก้าเจ็ดสิบหกสิบเก้าเจ็ดสิบ คือปกติ
สาเหตุก็หลักๆเลยน้ำมันครับต้อง
น้ำตาลก็สองร้อย
ต้องอันนี้ดีๆแต่พวกกองน้ำมันโซล่าช่างเขาบอกว่าแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆห้าร้อยชั่วโมงเต็มที่ก็หกร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้ครับไม่เกิน เราก็ไม่รู้อีกที่เราเติมไปอ่า ส่วนมาก <coughs> นี่แหละจะอยู่ก้นถังนี่แหละ
ขนาด
จะเป็นพวกขี้ตะกอนพวกอะไรครับ
แต่เบาหวานนี้สองร้อยยี่สิบ
นี่นะ
ได้พุ่น
สามหนึ่งสองดีครับ
พี่อย่าให้นั่นเลยมันจะเป็นเส้นเลือดตีบ ต้องระวังเรื่องความดันเบาหวานไม่เท่าไหร่นะ
ช่างเทียม เบอร์โทรก็ที่เขาบอกไปนะครับ สามารถติดต่อได้ถ้าแคทใครมีปัญหานะครับอันนี้เขาก็แคทโดยตรง
ความดันเดี๋ยวเริ่มใจเอง
ไล่น้ำมันละ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ กำลังแยกน้ำมัน
โน่นโน่นละ เปลี่ยนเฮ้ยนี่สุดท้ายเฮ้ย สู้ตราครั้งสุดท้ายว่าเน็ตแล้ว เราจะรู้เลย เออมาเปลี่ยนหลาย ลายช่วงว่าอาเกียโย เจ็ดสิบโลตึ๊ก
เติมน้ำมันแล้วครับหลังจากประกอบเสร็จ
ในไอ้จุด
เดี๋ยวมาดูกัน
รองเบอร์มุทายเวกบาลเมียนตาเมียนบาเลยเต้ ที่หมดใจเพื่อตะไบกระทมแต่ประคุณเมนุปตีโนนุตรอย ปิดเฮ็ดร้อยปรำไร ไม่ทำอะไรมาเซน ที่เออนออย่างเกีย
อยู่ในรถ มาหลังจากทำมาสี ติดไหม
เริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประกอบปั๊มหัวฉีดเรียบร้อยครับ
เอา ต้นเอาไปแจกไปที่สี่ไหมนะ
ต้องไล่น้ำมันก่อน
เยี่ยมมาโรยจริงๆเจรถ แมคโครเลยโอ้ทำไม่ได้นี่ยึดเลยนะเนี่ย
เอา
ติดแล้ว ติดแล้วครับ เป็นเครื่องแคท หางเครื่องก็ C สี่สี่ C สี่จุดสอง
ครับ ครับ
ดับดับ
ต้นเอาทางน้ำแป๊บขึ้นมา
นี่ติดแล้วครับ
ลอง เอาเลย
ติดง่ายครับ ฮะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายหลังจากเปลี่ยนหัวฉีดครับ คันนี้ก็เปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็เปลี่ยนปั๊ม ก็เนื่องจากว่าน้ำมันไม่สะอาดครับทำให้หัวฉีดพัง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ